วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 11 เดือนตุลาคม 2566 เรามาดูวินัยของภิกษุณี กันต่อ ก็จะ เหลือไม่เยอะแล้วจะจบแล้ว ของเมื่อวานก็มาต่อที่เสขิยวัตร ด้วยความที่ ในหนังสือภิกขุนีวิภังค์ ที่เป็นสิกขาบทเปียปาติโมกข์ของภิกษุณี ในนี้ไม่มีรายละเอียดของเสขิยวัตร ก็เลยต้อง มาอ่านใน ฝั่งของภิกษุแทนเพราะรายละเอียดเหมือนกัน ก็คงคร่าวๆเหมือนเดิมเพราะว่า เราไม่ใช่พระ ก็รู้ในระดับหนึ่ง เช่นว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักนุ่งเป็นปริมณฑล ภิกษุพึงทำการศึกษาว่าเราจักห่มเป็นปริมณฑล ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักปกปิดกายดีไปในละแวกบ้าน พึงทำการศึกษาว่าเราจักปกปิดกายดีนั่งในละแวกบ้าน พึงทำการศึกษาว่าเราจักสำรวมดีไปในละแวกบ้าน พึงทำการศึกษาว่าเราจักสำรวมดีนั่งในละแวกบ้าน พึงทำการศึกษาว่าเราจักมีตาทอดลง นั่งในละแวกบ้าน พึงทำการศึกษาว่าเราจักมีตาทอดลงไปในละแวกบ้าน เรื่องนี้ก็มีต้นเหตุว่าเวลาภิกษุเข้าไปในละแวกบ้าน ก็มองดูตรงนั้นมองดูสิ่งนี้ สอดสายสายตาไปมา ก็จึงเป็นเหตุให้ พระผู้มีพระภาค ตรัสให้ภิกษุเวลาไปในละแวกบ้านต้องมีสายตาทอดลงต่ำ ต่อมาพึงทำการศึกษาว่าเราจักไม่ไปในละแวกบ้านด้วยทางเวิกผ้า พึงทำการศึกษาว่าเราจักไม่นั่งในละแวกบ้านด้วยทางเวิกผ้า พึงทำการศึกษาว่าเราจักไม่ไปในละแวกบ้านด้วยทั้งความหัวเราะลั่น พึงทำการศึกษาว่าเราจักไม่นั่งในละแวกบ้านด้วยทั้งความหัวเราะลั่น พึงทำการศึกษาว่าเราจักมีเสียงน้อยไปในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักมีเสียงน้อยนั่งในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เดินโยกกายไปในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่นั่งโยกกาย ในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ไกวแขนไปในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ไกวแขนนั่งในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่โคลงศีรษะไปในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่โคลงศีรษะนั่งในละแวกบ้าน อีกอันหนึ่งเช่น พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่คลุมศีรษะไปในละแวกบ้าน พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่คลุมศีรษะนั่งในละแวกบ้าน และก็มีอื่นๆอีก แต่ก็คงอ่านไม่หมดให้พวกเราทราบโดยสังเขปโดยย่อ จะเห็นว่านั่นแหละเวลาภิกษุเข้าบ้าน สำรวมดีนุ่งห่มเรียบร้อย มีตาทอดลงมีเสียงน้อยไม่หัวเราะลั่นไม่เวิกผ้าไม่ไกวแขน ไม่โยกกาย และก็มีอย่างอื่นอีกนิดหน่อย พวกเราก็ ทราบอย่างนี้ ต่อมา นอกจากเรื่อง การไปละแวกบ้านแล้ว มีอะไรอีก ก็เป็นเรื่องการรับบิณฑบาต เช่น พึงทำความศึกษาว่าเราจักรับบิณฑบาตโดยเอื้อเฟื้อ พึงทำความศึกษาว่าเราจักจ้องดูอยู่ในบาตรรับบิณฑบาต พึงทำความศึกษาว่าเราจักรับบิณฑบาตมีสูปะเสมอกัน พึงทำความศึกษาว่า เราจักรับบิณฑบาตเสมอขอบบาตร นี่ก็คือ มารยาทในการรับบิณฑบาตของเหล่าภิกษุ รับโดยเอื้อเฟื้อจ้องอยู่ดูในบาตรรับเสมอขอบปากบาตร แล้วก็มีสูปะสูปะก็หมายถึงกับข้าว ก็มีกับข้าวเสมอกัน เพราะบางทีพระ อยากได้แต่กับไม่อยากได้ข้าว ซึ่งก็ไม่เหมาะ จะสังเกตว่า มารยาทในการไปในละแวกบ้าน มารยาทในการรับบิณฑบาต ไม่มีจุดไหนเลยที่พระผู้มีพระภาคให้ผู้มาใส่อาหารต้องถอดรองเท้าไม่มี ดังนั้นเวลา ภิกษุมา บิณฑบาต ผู้ใส่บาตรจะถอดหรือจะใส่รองเท้า ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ก็ เข้าใจคลาดเคลื่อนกันไป เลยบอกพวกเราให้ทราบ ต่อมาไปดูเรื่องการขบฉันบ้างเช่น พึงทำความศึกษาว่าเราจักฉันบิณฑบาตโดยเอื้อเฟื้อ พึงทำความศึกษาว่าเราจักจ้องดูอยู่ในบาตรฉันบิณฑบาต พึงทำความศึกษาว่าเราจักฉันบิณฑบาตไม่แหว่ง พึงทำความศึกษาว่าเราจักฉันบิณฑบาตมีสูปะเสมอกัน เพราะอะไรเอ่ย เพราะบางพวก กินแต่กับ ด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยเวลาภิกษุ ไปฉันอาหารที่บ้านญาติโยมในที่นิมนต์ เจ้าของบ้านหรือเจ้าภาพก็จะคอย ถวายอาหารอยู่เรื่อยๆ ถวายไปภิกษุก็ฉันไป จนกว่าจะ บอกห้ามจนกว่าจะบอกหยุด ดังนั้นอากัปกิริยาอะไรที่ไม่เหมาะสมฆราวาสก็เลย มีเสียงอื้ออึงไม่ดีตำหนิติเตียนตามมา ดังนั้นที่พระองค์ให้ศึกษาถึงเรื่อง การฉันบิณฑบาตมีสูปะเสมอกันหรือมีกับข้าว เสมอกันเนี่ยเพราะ บางรูปกินแต่กับ นะ ต่อมา เช่น พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ขอสูปะ ก็ดีข้าวสุกก็ดี เพื่อประโยชน์แก่ตนแล้วฉัน ยกเว้นภิกษุผู้อาพาธ ภิกษุผู้อาพาธก็ขอได้ แต่ถ้าไม่ใช่ผู้อาพาธเอ่ยปากขอไม่ได้ พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เพ่งโพธนาแลดูบาตรของผู้อื่น พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ทำคำข้าวให้ใหญ่นัก พึงทำความศึกษาว่าเราจักทำคำข้าวให้กลมกล่อม ก็คือไม่ยาวไม่สั้นนะก็พอดีพอดี พึงทำความศึกษาว่าเมื่อคำข้าวยังไม่นำมาถึงเราจะไม่อ้าช่องปาก พึงทำความศึกษาว่า ปากยังมีคำข้าวเราจะไม่พูด พึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่ฉันโยนคำข้าว พึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่ฉัน ทำกระพุ้งแก้มให้ตุย พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ฉันแลบลิ้น พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ฉันเสียงดังจับจับ พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ฉันทำเสียงดังซูดซูด ลักษณะก็เหมือน ซดน้ำแกงเนาะ หรือกินก๋วยเตี๋ยว ถ้าเราเคย ดูคนจีนดูคนญี่ปุ่นเวลาเขากินก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารที่มีเส้น ก็จะมีเสียงซูด ขึ้นมา อันนั้นเป็นธรรมเนียมบ้านเขา เป็นการสะท้อนบอกว่าอันนี้อร่อยนะถึงกินอย่างนี้ แต่ธรรมเนียมฝั่ง เหล่าภิกษุ ทำแล้วไม่งาม นะพระผู้มีพระภาคก็บัญญัติห้าม ไปดูเรื่องการแสดงธรรม มีอีกอันหนึ่งที่เคยพูดเอาไว้ครั้งที่แล้ว พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่รับโอน้ำด้วยมือเปื้อนอามิตร มือเปื้อนอย่าไปจับโอน้ำ เด็กรุ่นใหม่รู้ไหมว่าโอน้ำคืออะไร โอก็คือความหมายหนึ่งหมายถึง ภาชนะอย่างหนึ่งสำหรับใส่ของรูปคล้ายขัน แต่ถ้าโอน้ำ ปกติจะอยู่ในภาษาอีสานก็หมายถึงขันสำหรับใส่น้ำ ก็เป็นศัพท์อีสานยุคเก่าเหมือนกันเด็กยุคใหม่ก็ไม่ทราบแล้ว ยกเว้นในบางที่ที่อยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่ก็อาจจะมีการพูดถึงอยู่ วันนี้จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเสขิยวัตรในส่วนของการแสดงธรรม ว่าเวลาภิกษุจะแสดงธรรมนะพิจารณา อะไรได้บ้าง ว่าควรหรือไม่ควรแสดงธรรมให้ฟัง แล้วเราก็ค่อยมาต่อกันพรุ่งนี้